พรฟ้ายอมแต่งหน้าแค่15นาทีเพื่อเอาเวลาไปนอน ถ้าเรานอนไม่พอสิ่งที่เกิดขึ้นคือช็อต
อือหือ
feel ช็อตสมองอารมณ์สวิง สำรวจตัวเองทำ self awareness ถ้าวันนี้ท้อโอเคท้อมีไว้ให้ลิงถือนะเราก็หาแบบมุก จริงๆ
Okay.
จริงๆอ่ะมันสามารถ move on ได้ในทุกวินาทีเหมือนกันนะอ่ะทุกได้ถ้าคุณอยากทุกไปหาวิธีปลดปล่อยเลยกรี๊ดใส่แก้ว บอกว่าร่างกายเป็นส่วนที่เรา control ได้ง่ายที่สุดคนเราก็เหมือนปลาทูอะค่ะถ้าดูสดไม่สดก็คือดูที่ดวงตาถ้าแบบซูม HD จริงๆเนี่ยพรฟ้าก็เห็นนะ
อ่า เดี๋ยวซูมเข้ามาเลยนะ
เป็นคนชอบ happy
อืม
อาจจะชีวิตทุกข์หรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเรารู้แค่ว่าถ้าเราทุกข์ก็แค่วางเอาไว้แล้วก็โอเคงั้นเรา
อือหือ อืม
happy กับความสุขนะตอนนี้
มี moment ไหนไหมที่รู้สึกว่าเราสวยจังเลยอะ
ทุก moment เลย
เนอะ
ไม่คือจะบอกว่ามันเป็น mindset แล้วกันเนาะมันเป็น mindset กับพลังที่อยู่ภายในที่ถ้าเรารู้สึกว่าเราด้อยค่ามันก็จะด้อยค่าแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราสวยนะเรามีคุณค่าในแบบของเรา
อื ม อืม อืม อืม
มันก็จะเป็นแบบ fulfill จิตใจในรูปแบบหนึ่ง
เออ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Joe Chonlawit และนี่คือ Wellness World Podcast โลกของคนรักสุขภาพ
เอสเซตาคลินิกที่ช่วยฟื้นฟูให้ดียิ่งขึ้นด้วยแพทย์เฉพาะทางให้คุณดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วยสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก เอสเซตาคลินิก
Episode แรกนะครับ เปิดประเดิม Wellness World นะครับ กับหนึ่งในคนที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับพรฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ
มี moment ไหนไหมที่รู้สึกว่าเราสวยจังเลยอะ
ทุก moment เลย
เนอะ
ไม่คือจะบอกว่ามันเป็น mindset แล้วกันเนาะมันเป็น mindset กับพลังที่อยู่ภายในที่ถ้าเรารู้สึกว่าเราด้อยค่ามันก็จะด้อยค่าแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราสวยนะเรามีคุณค่าในแบบของเรา
อื ม อืม อืม อืม
มันก็จะเป็นแบบ fulfill จิตใจในรูปแบบหนึ่ง
เออ เออนี่จริงเพราะว่าคือโจ้เจอพรฟ้าหลายครั้ง
ค่ะ
แล้วแต่ว่าก็ไม่เคยเห็น moment ไหนที่ไม่สวย
ว้าย
เอออาจจะเป็นช่วงที่แต่งหน้าเต็มช่วงที่ไม่ค่อยได้แต่งหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วแบบคือมันมีที่มาที่ไปยังไงบ้างไหมอีกความสวยของเราเนี่ยคือมันคือ mindset เหรอ
มันคือเรารู้สึกดีกับตัวเองบ่อยๆเมื่อก่อนเคยเป็นคนที่อันนี้ยอมรับนะว่าคุยกับตัวเองน้อยทำ self-talk กับตัวเองน้อยมากเลยหลังๆคือมีกระจกเป็นเพื่อนมีกระจกเป็นเพื่อนแล้วก็คุยแบบเธอเป็นยังไงวันนี้เธอโอเคไหม
อืม อืม
แล้วเราเป็นคนชอบอ่านพวกพอดแคสต์ชอบอ่านแบบหนังสือเกี่ยวกับพวกเขา เรียก how to
How to การพัฒนาตัวเองอะไรอย่างป่ะ
life coach หรือใดๆอะไรเงี้ยเราก็จะอ่านอ่านแล้วเอ้ยอันไหนอันนี้อันไหนดีแล้วก็บันทึกไว้แล้วเราก็จะเอากลับมาอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่าเออประโยคนี้คิดกับเรานะใน
อืม อืม อืม
moment นี้ประโยคนี้ดีกับเรานะเราก็เก็บไว้
อืม
แล้วเป็นคนชอบ happy อ่ะ
อืม
อาจจะชีวิตทุกข์หรืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเรารู้แค่ว่าในถ้าเราทุกข์ก็แค่วางเอาไว้
อืม อืม
แล้วก็โอเคงั้นเรา happy กับความสุขนะตอนนี้
อืม
เราอยากส่งต่อพลังดีๆมีความสุขด้วยอะไรบ้างก็ด้วยหนึ่งสภาพจิตใจของตัวเองนะคะอาจจะแบบสำรวจตัวเองทำ self awareness ทำแบบวันนี้รู้สึกยังไงวันนี้เป็นยังไงถ้าวันนี้ท้อโอเคท้อมีไว้ให้ลิงถือนะเราก็หาแบบมุกขำๆจริงๆเราชอบหามุกขำๆมาช็อต
<laughs>
feel ตัวเองเพื่อที่จะบอกว่า
เออเออ
เออจริงๆอ่ะมันสามารถ move on ได้ในทุกวินาทีเหมือนกันนะอ่ะทุกได้ถ้าคุณอยากทุกไปหรือช่วงอกหักมีค่ะ
เออ อืม
ร้องไห้ให้สุดเสร็จแล้วอัดวิดีโอไว้ แล้วกลับมานั่งดูตัวเองขำ ขำมากว่าเธอลองร้องไห้ให้สวยไหมว่า
เออ
<laughs> คือมันชอบหา moment ที่รู้สึกว่ามันมีทุก moment ของเรามันมีคุณค่ากับชีวิตของตัวเองอ่ะ
ไม่ว่ามันจะดีมันจะร้ายแต่ว่าถ้าเราลองย้อนกลับมาดูแล้วมันก็จะสอนอะไรเราบางอย่างหรือมันอาจจะทำให้เราได้รู้ถึงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ถูกต้องแบบนั้นเลยแล้วก็เป็นคนชอบเหมือนเป็นคนชอบ happy ชอบยิ้มอาจจะมาจากครอบครัวที่อบอุ่นด้วยคุณพ่อชอบเล่าเรื่องตลกดังนั้นเราก็จะเป็นคนติด
เออ อืม อืม
feel ตลกนิดๆซึ่งหลายคนแบบไม่รู้นะว่าแบบวิพรฟ้าเป็นคนแบบชอบเล่นมุกเหรอใช่ค่ะ
ครับ อ๋อ
<laughs> ชอบช็อต feel เหรอใช่ค่ะแต่บางทีในการช็อต feel มันก็ต้องมีจังหวะที่อุ๊ยไม่ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราชอบเล่นมุกตลก
อืมอืมอืม ช็อต feel ตัวเองมันเป็นเหมือนการแบบ trick สมองเรา
จิกสมองใช่
เนาะบางทีเราจมอยู่กับมันเรื่อยๆเออ
โฟกัสกับมันอย่างเดียวเลยแล้วบางทีการแค่แบบปึ๊กเอ้าเอ้า
เออ
หายแล้ว
แบบโอเคเราปล่อยให้ตัวเองได้มีโอกาสได้จมอยู่กับความรู้สึกนั้นได้ก้าวผ่านมันแหละแต่ว่าณจุดหนึ่งอ่ะ
ใช่ อืม
จะเอาออกมายังไง
ใช่
อันนี้มันเป็นวิธีที่ไม่ใช่ทุกคนทำได้เนาะเราต้องหา
ค่อยๆก็คือทุกคนมี
เออ
way ของตัวเองจริงๆทุกคนมี way ของตัวเองนะคะ
ครับ
ว่าจะทำยังไงให้ฮิวใจตัวเองได้ให้รู้สึกว่าเออชีวิตนี้ฉันผ่านไปได้ไม่ได้เปิดลิ้นชักแล้วก็ปิดลิ้นชักของตัวเองได้อย่างเงี้ยทุกคนมี
อืม อืม
way ของตัวเองมีวิธีของตัวเองมีการผ่อนคลายของตัวเองแต่บางที
ครับ
เวลาที่เราจมกับปัญหาไปเยอะๆมากๆหรือว่าความทุกข์ไปเยอะๆมากๆอ่ะกลายเป็นว่าเราเสพติดมัน
อืม
แล้วพอเราเสพติดมันกลายเป็นว่าเอ้างั้นฉันก็จมแบบนี้เรื่อยๆสิแต่ความจริงแล้วถ้าเราดึงถอนตัวเองออกมาหรือว่ากลับมามองย้อนตัวเองเอ้าเราก็ยังเป็นคนนี้คนเดิมนะยังหายใจแบบเดิมหายใจเข้าหายใจออกเหมือนคนปกตินะแล้ว
อืม
เราให้ทำไมทุกข์ทำไมอะไรเงี้ยเอองั้นเราหาไหมหาเหตุผลไหมว่า
อืม อืม
how to อย่างไรอะไรเงี้ย
ถ้าจะให้เหมือนสรุปอาจจะเป็นการเจอแฟนคลับสักคนหรือเจอใครสักคนแล้วมีเวลาแบบ30วินาทีสั้นๆที่จะบอกเขาว่า เออพรฟ้าเวลาเราเจอเรื่องหนักๆเรื่องยากๆเรื่องที่มันทุกข์ใจเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจแรงๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าได้บอกเขาสักนิดหนึ่งอ่ะเราคิดว่าเราจะบอกคนคนนั้นว่ายังไง
กรีดใส่แก้ว หาวิธีปลดปล่อยเลย หรือบางทีแค่เตือนสติตัวเองแบบ ตีตัวเองแบบคิดตัวเองเล็กๆอะเพื่อให้แบบอ๋อเนี่ยฉันยังเจ็บอยู่นะ
อืม
ฉันยังรู้สึกอยู่นะ
อืม
แต่เวลาที่พรฟ้าเครียดก็เดินหากรีดใส่แก้วกรีดใส่แก้วเลย
อืม
เพราะว่าบางที
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แก้วเปล่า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 แล้วกรีดใส่แก้วลองดูไหมว่ามันช่วยได้นะมันเหมือนคนที่กำลังจะโดดบันจี้จัมป์อะแล้วคือ
แก้วเปล่านะ แล้วกินใส่แก้วเหรอ ฝากเทน้ำทิ้งแป๊บหนึ่ง
อยากลองใช่ไหมคะ มันเป็นวิธีที่ดีนะคือจริงๆมันเหมือนพลังงานในตัวเราอะค่ะ
เออ
ถ้าแบบตอนที่เราแบบดิ่งมากๆรู้สึก sad มากๆ
อืม
หรือรู้สึกแบบenergetic มากๆ nervous มากๆอะไรเงี้ย เราพลังมันล้นแล้วไง
ครับ
เราไม่รู้จะปลดปล่อยยังไง ดังนั้นวิธีการปลดปล่อยที่ดีที่สุดคือหนึ่งเตือนตัวเองสองคือหาสิ่งระบาย
อืม
เช่นแบบกรี๊ดออกมาดังๆทำไมนางงามชอบแบบกรี๊ดสิกรี๊ดออกมาสิ คือเขาแค่ปลดปล่อยพลังงานเขาแค่แบบ
เออ
space พลังงานมันออกไปจากร่างกายเพื่อให้แบบอ๋อสุดท้ายแล้วพลังงานที่นิ่งที่ control ได้เนี่ยมันอยู่ประมาณเท่านี้
อืมพูดถึงเรื่องนางแบบหน่อยนะฮะเพราะว่าเรานั่งอยู่กับหนึ่งใน
ค่ะ
top รันเวย์โค้ชนะของประเทศไทยนะครับ
ว้ายขอบคุณค่ะ
ด้วยผลงานที่เป็นที่ประจักษ์และความชื่นชอบของทุกคนแล้วก็ลูกศิษย์เยอะมากใช่ไหม
ค่ะ
การสอนคนหนึ่งเดินแบบเนี่ยเมื่อก่อนโจ้ก็คิดแค่ว่าเดินแบบก็เดินแบบ
อืม
จนกระทั่งได้เอาตัวเองไปอยู่ ในการเดินแบบ
ค่ะ
เราก็เลยรู้ว่าโอ้โหมันมีอีก500อย่างที่ต้องคิดถึงพรฟ้าคิดว่าทักษะอะไรที่คนที่มาเรียนฝึกเดินแบบกับเราแล้วเขาสามารถแบบได้กลับไปแล้วมันทำให้เขาโตขึ้นมันคือทักษะอะไรบ้าง
ทักษะอะไรบ้างนะคะหนึ่ง physical คือจะบอกว่าร่างกายเป็นส่วนที่เรา control ได้ง่ายที่สุด ฝึกได้ง่ายที่สุด ถ้าสังเกตนะจากถ้าคิดง่ายๆนะคะแบ่งเป็นสอง part part ร่างกายกับ part จิตใจ
อืม
part ร่างกาย control ง่ายกว่า เราออกกำลังกายเราก็ได้แหละ เราเดินบนส้นสูงบ่อยๆเราก็ได้แหละ
อืม
เราฝึกให้สายตาโฟกัสแบบนี้มันก็ทำได้แหละ
ครับ
ดังนั้น part ร่างกายเป็นอะไรที่ง่ายที่สุด
อืม
สิ่งที่คุณจะทำได้คือร่างกาย posture คุณจะดีขึ้น แค่แบบปรับจากการนั่งหลังค่อม เป็นแบบอ่ะค่อยๆยืดออกมานะ หรือเล่นโทรศัพท์ก้มๆกลายเป็นแบบยืดเล่นโทรศัพท์
มันปรับได้ง่าย
มันปรับได้ง่ายกว่าหรือคนบางคนนะคะไม่แบบไม่รู้ตัวเองคอยื่นเนี่ย
อืม อืม ครับ
ก็แบบค่อยๆแบบอ๋อโอเค เราแค่เก็บ posture ให้มันถูกต้อง
อืม
มันไม่ได้ดีต่อตัวใคร มันดีต่อสุขภาพร่างกายของคุณในอนาคตเพราะถ้า
อืม
posture คุณเสียแน่นอน หมอนรองกระดูกเสื่อม ไขสันหลัง
อืม
หลังค่อมไหล่ห่อ ทุกอย่างมันมาหมด พอร่างกายเราดีใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพลังมันเต็มขึ้น
อืม
มันจะมีคำที่ว่า outside in กับ inside out
อืม
ถ้าเราไปเรียนเดินแบบไป take class บุคลิกภาพ สิ่งที่จะได้คือ outside in outside in คือร่างกายเราแข็งแกร่งก่อน พอร่างกายเราเริ่มอยู่ใน posture ที่พลังมันพร้อมที่จะเติมเต็มอ่ะเดี๋ยวข้างในมันจะค่อยๆ
อืม
ค่อยๆเติมขึ้นมาเอง เพื่อให้มันเต็มกับ posture ที่เราเป็น ถ้าคนไหล่ห่อ
อ๋อ
energy เขาน้อย เขาก็จะห่อตัวเล็กๆใช่มันจะห่อเหี่ยว
มันจะห่อเหี่ยวความรู้สึกโดยรวมมันก็จะไปแบบนั้นด้วย
ใช่มันก็จะเติมอะไรเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันเล็กแล้ว
มันจะดูกลัวมันจะดูหงอยเอ่อ
ใช แต่ถ้าแบบอ่ะ pose คือข้างในอ่ะมั่นใจไม่มั่นใจไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือ posture แบบใหญ่และนิ่งไว้ก่อน
อืม
กลายเป็นว่าตรงเนี้ยใหญ่แล้วเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมันก็อ๋อมันไม่ต้องคิดอะไรหรอกเดี๋ยวมันก็จะเติมเต็มของมันเองดัง
อืม มันเป็นการส่ง message สัญญาณเข้าไปข้างในของเราเออ
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาข้างในเขาจะมีการแบบปรับเองว่าอ๋อคุณต้องเพิ่มมวลสารของคุณให้มันใหญ่ขึ้นนะพลังให้มันใหญ่ขึ้นนะเนี่ยค่ะ
อืม ให้มัน match กับข้างนอกที่เรามีแบบนี้แล้ว
ใช่ ใช่ดังนั้นคืออ่ะอันเนี้ยคือ outside in สิ่งที่ได้แน่ๆจากการแบบฝึกเดินแบบหรือฝึกบุคลิกภาพนะคะต่อมาพอเป็นเรื่องของจิตใจ
อ่า
เรื่องของจิตใจเหมือนที่บอกค่ะพอ outside in อ่ะมันใหญ่ดังนั้น inside out อ่ะมันก็ต้องตอบสนอง response เข้าไปว่า
อืม
เอ้ยอันเนี้ยมีบุคลิกภาพที่ดีแล้วนะแล้วเราจะไม่มั่นใจเพราะอะไรล่ะ
อืม
งั้นเติมความมั่นใจเข้าไปด้วยกันพอฝึกบ่อยๆ มันก็จะเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นพอมี
อืม
trick มีทฤษฎีที่ทำให้เราโฟกัสสายตาได้ดีขึ้น เดินเหินให้ดีขึ้น หรือการส่ง message ภาษากาย body language ได้ดีขึ้น ทุกอย่างมันก็จะปรับให้มันดีขึ้น
อืม อืม
แล้วเขาก็จะมองว่าเฮ้ยตัวเองสวยขึ้นนะทั้งที่ความจริงอะคือข้างในมันเต็ม
อืม อืม
พลังงานแบบจิตใจมันเต็ม เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยดีขึ้นนะ
อืม
เขามี value มากขึ้นนะ เขามีคุณค่ามากขึ้นนะ เขากังวลน้อยลง
อืม
นี่คือสิ่งที่ได้ค่ะ
เออฟังแล้วก็เห็นภาพตาม
อีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้มีเพื่อไว้สำหรับแบบอาชีพอย่างเดียว
ครับ
มันมีไว้เพื่อเรียนรู้ตัวเอง
อือหือ
บางทีการที่คนเราไปเรียนแบบปรับบุคลิกภาพหรือเรื่องของการเดินแบบเนี่ย เพื่อเติมเต็มอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาแบบเออเมื่อก่อนฉันแบบไม่ได้มีโอกาสนะ แต่พอได้มาลองอยู่ในคลาสกลายเป็นว่าเขาได้เจอเพื่อน เขาได้เจอสังคมมากขึ้น เขาได้อยู่กับโซเชียลน้อยลง แต่เขาได้มองตัวเองเยอะขึ้น
อืม
มันก็กลายเป็นว่า เออ ตรงเนี้ยเขารู้สึกดีขึ้น แล้วเขากลับไปใช้ชีวิตได้มีความสุขขึ้น
อืม
จะออกไปไหนก็แคร์สายตาคนอื่นน้อยลง ว่าคุณมันจะมองยังไง คนนี้จะมองยังไง ความวิตกกังวลน้อยลง กลายเป็นว่าเขามีความสุขกับชีวิตมากขึ้น
เพราะว่าข้างในมันเต็มขึ้น
ข้างในมันเต็มขึ้น
โอ้โห คือฟังดูแล้วรู้เลยว่าเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดีมากๆแล้วก็ดูแลตัวเองแบบทั้ง
อุ้ย
outside แล้วก็ inside เนาะแล้วก็ดูแลคนอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่เคยได้ยินพรฟ้าบอกว่าคือเห็นสวยแบบนี้โอเคออกกำลังกายกินดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
แต่พรฟ้าจะให้ความสำคัญกับการนอนมาก
ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยว่า ทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับการนอนมากจริงๆเหรอมันคือยังไงมันดียังไงบ้าง
โอเค refer ไปถึงตอนที่พรฟ้าประกวดปี 2020 ใช่ไหมคะ MUT ปี
ครับ
2020 จะบอกว่าพรฟ้ายอมแต่งหน้าแค่ 15 นาที
เออ
เพื่อเอาเวลาไปนอน
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอ
มาใช่ใน
บางคนเขาเป็นชั่วโมงนะ
คือบางคนเนี่ยยอมตื่นเช้าเพื่อฉันจะต้องแต่งหน้าสวยนึกออกไหมคะเขาก็จะตื่นเช้าหรือบางคนเขามี
อ๋อ ครับ
routine ในการแบบตื่นเช้าอยู่แล้วอันนี้ก็ดีกับเขาไป
เออ
แต่ของเราเนี่ยจะยอมแบบนอนตื่นสายหน่อยแต่ขอแบบเวลาแต่งหน้าแค่ shortcut ก็ได้คือเรารู้ว่าเราสามารถ
อืม
manage ได้ในแบบการแต่งหน้าแค่15นาทีคือมันทำให้เราไวขึ้นเลยแต่เราขอนอนให้นานขึ้นเพราะว่าหนึ่งเรานอนดึกแล้วใช่ไหมคะแล้วกิจกรรมทั้งวันมันโฮมาทั้งวันแล้วมันใช้
อืม อืม
energy เยอะแต่เราขอแบบยืดเวลาแบบปลุกออกไปอีกคนอื่นจะแบบปลุกเช้าแค่ไหนไม่รู้แต่พรฟ้าจะปลุกแบบปุ๊บ ปลุกแค่แบบขอสายกับเพื่อนนิดนึงแต่ว่าแต่งหน้า ใช้แบบเวลาสั้นลงเพื่อที่
อืม
เราจะได้เรารู้ตัวเองว่าถ้าเรานอนไม่พอสิ่งที่เกิดขึ้นคือช็อต
อืมหืม
feel ช็อตสมองอารมณ์สวิง
อืม
แบบนั้นเลยแล้วกลายเป็นว่ากิจกรรมในวันถัดไปที่มันจะเกิดขึ้นแล้วแทนที่มันจะดีอ่ะมันกลับทำให้มันดึงเราให้แบบไว้มันไม่ดีใช่ดังนั้นคือยอมนอนให้นานขึ้น
ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเคยพังเคยช็อตเพราะว่าเรื่องการนอนไหม
เป็นค่ะเช่นแบบบางทีแบบคนถามถามอยู่อะแล้วเราก็หึ หึ เพราะว่าเหมือนแบบสมองเขาพร้อมจะ shutdown
เออ
ดังนั้นคือมันก็จะช็อตคำพูดประสาทเราไปเลยอะ
ครับ
จากคำพูดที่เคยแบบหลั่งไหลตอบได้โน่นนี่มันก็จะคะ
อืม อืม
delay พรฟ้าก็เป็นเพราะครอบครัวเมื่อก่อนคือโอเคยอมรับว่าโซเชียลมันไม่ได้เยอะมือถือเรายังไม่มีถูกไหมคะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณแม่ให้นอนแต่2
ครับ อืม
ทุ่ม
อืมโอ้โห
ตั้งแต่เด็กเลยนะ
เหรอ
ให้นอนตั้งแต่2 ทุ่มปิดไฟปุ๊บพอปิดไฟปุ๊บเราก็หลับแต่ว่าตื่นตี 5เพราะว่าโอเคเดี๋ยว6 โมง7 โมงต้องไปโรงเรียนถูกไหมคะ
ครับ
อ่ะ แต่2 ทุ่มเนี่ยทุกอย่างในบ้านจะมืดหมดแหละ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบเนี้ยไปจนถึงเราอยู่มัธยม
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้มีโซเชียลอะไรก็จะเป็นการแบบเหมือนบังคับตัวเองซึ่งตรงนั้นอะฮอร์โมนต่างๆการเจริญเติบโตต่างๆอะมันเลยทำให้อ่านคุณพ่ออาจจะสูงด้วยกรรมพันธุ์แต่พฤติกรรมก็สำคัญเหมือนกัน
อืม อืม อืม
ก็ตรงเนี้ยก็ต้องขอบคุณคุณแม่ที่ทำให้เราแบบสูงขึ้นแล้วก็
อืม
ทำให้เราแบบสุขภาพดี
อืมคือเด็กทุกวันนี้โตมากับโซเชียล
ใช่
คือเรายังวางโทรศัพท์ยากเลยเนาะแต่ทีนี้เด็กที่เป็นนักเรียนของพรฟ้าก็แบบเด็กๆเยอะมากเลยแต่เขาก็ต้องติดโซเชียลเหมือนกันแล้วเขาก็อยู่กับโซเชียลมีเดียและแท็บเล็ตและ
ค่ะ ค่ะ ใช
สมาร์ท่โฟนมันเป็นเรื่องยากมากที่แบบพ่อแม่ต้องคุยกับเขาอ่ะ
คือจริงๆเด็กสมัยนี้นะคะตอนนี้น่าจะเป็น Gen Alpha เนอะแต่ว่าเด็กในรุ่นแบบ
เออ
Gen Z หรือ Gen Z ที่แบบเกิดขึ้นมาจะบอกว่าเขาว่าเป็นคนเข้าใจโลกเยอะขึ้นด้วยนะแค่ต้องพูดกับเขาตรงๆบางทีคุณพ่อคุณแม่จะมี
อืม อืม
อันนี้ไม่ได้แบบเบรมใครนะคะแต่ว่า
ครับ
จะบอกว่าบางทีเราใช้ยุคของเราที่คุณพ่อคุณแม่สั่งมาว่าต้องทำอย่างนั้นเราต้องทำเลยอะแล้วมันไม่มีตรรกะในการอธิบายเหตุผลกับเขาอะเขาก็จะงงว่าทำไมต้องทำแต่ถ้าบอกว่า
ครับอืม อืม อืม
ผลกระทบเป็นแบบนี้ถ้าหนูทำแบบนี้มันก็จะเกิดกับตัวหนูแบบนี้กลายเป็นว่าเขาเข้าใจแล้วเขาเลือกที่จะค่อยๆปรับ เหมือนกันดังนั้นคือแค่คุยกับทำข้อตกลงคิดง่ายๆค่ะทำข้อตกลง
อือหือ communicate ให้แบบง่ายแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
ใช
อันนี้เห็นด้วยมากเพราะว่าโจ้เป็นคนที่เกลียดมากเวลาที่โดนสั่งห้าม
่
แบบเออ
Why ทำไมมันจะเกิดขึ้นแบบ Why ทำไมอ่ะ
ห้ามนอนสมมตินะห้ามนอนหลังสี่ทุ่มอย่างเงี้ยเออสมมติแม่บอกเราก็จะแบบว่า
อืม
<laughs> แบบ
อะไรอ่ะทำไมอ่ะเออ
ก็บอกพูดไปเหอะยังไงก็นอนห้าทุ่มอยู่ดีใช่ไหมแต่ถ้ามันมีแบบว่าอย่านอนหลังสี่ทุ่มเพราะว่า
เออ อืม
หนึ่งฮอร์โมนจะเป็นแบบนี้
อืม
สองตัวจะไม่สูงสามตื่นมาจะพังสี่จะไปหลับในห้องเรียนทุกวันห้าเรียนไม่รู้เรื่องหกอยากไปเรียนพิเศษเรียนอะไรตอนเย็นใช่ไหมเหนื่อยแล้วไม่ไหวแล้วอยากก่ลับสมมุติว่ามีเหตุผลมาอย่างเงี้ยเราจะเถียงไม่ออก
อืม อืม ใช อืม ใช่
แล้วเมื่อเกิดภาวะเถียงไม่ออกแล้วอะเราก็จะแบบเออว่ะ
เขาเห็นภาพเด็ก่เด็กๆพอเห็นภาพผลกระทบที่จะเกิดกับตัวเขาอ่ะเขาจะเริ่มมีความแบบ
ใช เออ
awareness มากขึ้นในการที่อุ๊ยงั้นลองทำแบบที่คุณแม่บอก
อืม
คุณพ่อบอกอืม
มันก็จะเปิดใจเชื่อได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนโอเคบอกแหละว่าคุยแบบนี้ว่าอย่าทำนะแล้วก็ให้เหตุผลด้วยอย่าแค่ห้ามแล้วก็เงียบ
ใช่เปิดใจเชื่อได้ง่ายขึ้น อืม ใช่ ใช่เพราะไม่งั้นเขาจะไม่เข้าใจเลยสำหรับแบบเด็กยุคใหม่อย่างเงี้ยจริงๆการทำงานกับเด็กยุคใหม่อ่ะเขามีความแบบครีเอทีฟเขามีคำถามกับเราเยอะมากนะบางที
<laughs> เออ อืม มีความเป็นเหตุเป็นผลมาก
ใช่เราแค่ต้องตอบคำถามเขาให้ได้แล้วเราจะแบบปรับอินกับเขาได้ง่ายขึ้นอืม
อืม อืม อันนี้น่าจะเป็นประสบการณ์อันหนึงที่ถ้าโจ้ย้อนวัยไปได้แล้วไปแบบตอนวัยรุ่นน่ะจะกลับไปแก้ก็คือจะนอนให้เยอะขึ้น
อืมอืมจริง
เพราะว่าเราอยากแบบเราอยากสูง185นึกออกปะ
แต่อันนี้จริงนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วแบบว่าเอ๊ะทำไมแบบไม่สูงสักทีหรืออะไรอย่างเงี้ยเด็กๆควรแบบควรเข้าใจลูปตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ย
<laughs> เออ ใช่ มีประสบการณ์สุขภาพหรือว่าการนอนอันไหนไหมที่รู้สึกว่าทำผิดมาโดยตลอดเลยอะแล้วถ้าย้อนกลับไปได้จะแบบจะแก้มันอะ
ตาโบเคยเป็นไหม
<laughs> เคยเคยรู้สึก
ไม่พอพูดคำนั้นทุกคนแบบรู้เลยว่าตาโบคืออะไร
เราก็เหมือนสมมติแต่งหน้าทำผมได้เนาะคนเราแต่ว่าตามันบอกเลยอะว่าไม่ได้นอนมา
ล้าไม่ล้า ใช
เอ่อ
ซึ่งถ้าแบบทุกคนสังเกตง่ายๆมันมีวิธีการสังเกตตัวเองว่าแบบอุ๊ยต่อให้แบบ makeup แค่ไหนอ่ะมันก็จะเห็นร่องรอยของความเหนื่อยล้าของดวงตาถูกไหมคะ
ครับ อืม
เอาเทคนิคเนี่ยคือเวลาเราส่องกระจกใช่ไหมคะให้เรากดหน้าลงมาเราจะเห็นเลยว่ารอยคล้ำใต้ตาของเรามีประมาณไหนเราเป็นญาติกับหมีแพนด้าหรือเปล่า
อืม เออ
เออแบบนั้นเลยอ่ะซึ่งมันไม่สามารถแบบโอเค makeup อาจจะช่วยได้แต่ความแบบความล้ายังไงมันก็ยังอยู่
อืม
อันเนี้ยตาโบคือให้ย้อนกลับไปได้เราจะไปดูแลพฤติกรรมการนอนของเราให้ดีขึ้น
เออ
อืม
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดด้วยนะโจคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนเนี้ยมันคือการนอนที่ดีแล้วแต่จริงๆมันอาจจะมีหลายปัจจัยไหมที่กำลังบอกเราว่าคุณกำลังนอนไม่ดี
มี checklist ค่ะหนึ่งคือแน่นอนรอยริ้วรอยใต้ดวงตา
<laughs> อืม
อุ้ยพอพูดเรื่องริ้วรอย
แบบเล็กๆจิตๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าแบบซูม HD จริงๆเนี่ยพรฟ้าก็เห็นนะ
อ่า อ่าเดี๋ยวซูมเข้ามาเลยนะ
เออ หยุดนะคะ หยุดนะคะ คือจริงๆอ่ะเวลาแบบ ริ้วรอยใต้ดวงตาเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกเลยว่าคุณดูแลแบบสภาพการนอนตัวเองเป็นยังไง อันที่สองคือดวงตาของเราใสไหม
เออ
คนเราก็เหมือนปลาทูอะค่ะ ถ้าดูสดไม่สดก็คือดูที่ดวงตา
<laughs> ลูกตาแบบแววตาใช่ไหม
ลูกตาใช่แววตาถ้าแบบนอนน้อยจริงๆอะน้ำในตามันจะน้อย เพราะว่าเหมือน
เออ
น้ำหล่อเลี้ยงดวงตามันจะแห้งถูกไหมคะเพราะว่าเวลานอนปุ๊บเนี่ยใครที่กระพริบตาแล้วแสบตาตื่นมาแล้วแสบตาอันนั้นอะแปลว่าคุณนอนน้อย
อืมอืม อืม อ๋อเคยเป็นบ่อยใช่ความแสบตาเนี่ยเออ
เห็นไหม ซึ่ง ความแสบตาคือถ้าตื่นมาแล้วเอาละสู้แสงอ้าวสู้แสงไม่ค่อยได้ปัจจัยอันที่สามนะคะ checklist คือสู้แสงไม่ค่อยได้คือมองออกไปเข้าใจว่า UV มันก็แรงแหละในทุกวันนี้นะคะแต่ว่าถ้าแบบโดยปกติที่เราแบบสามารถแบบ
อือหือ อืม
ถ่างตาได้แต่ว่าเอ้ยวันนี้คือแบบไม่ได้เลยสู้แสงไม่ได้เลยเพ่งแล้วปวดหัวอะไรเงี้ยแปลว่าเริ่มนอนไม่พอแหละ
อืม อืม
ดวงตามันเริ่มไม่ไหวแหละแปลว่าเราก็นอนน้อย
อืม ครับ
พอนอนน้อยอย่างที่บอกค่ะว่าเซลล์ทุกอย่างในร่างกายอ่ะมันประสิทธิภาพมันซ่อมแซมน้อยลงดวงตาแทนที่มันจะสดใสก็กลายเป็นว่าเอ้ยวันนั้นแววตามันไม่สดใสเลยหมองหมองตาแดงอะไรเงี้ยตาเหลืองเหลืองคล้ำๆอะไรเงี้ยค่ะตาไม่สดใส
อืมอืม เริ่มแล้วแน่นอน
ใช่อันนี้นอนน้อยแน่นอนใช่สี่ค่ะอารมณ์สวิง
เป็นสัญญาณชัด อ๋อ
วันนั้นจะขึ้นขึ้นลงลงหรือไม่ก็แบบเดี๋ยวโมโหเดี๋ยว ฟิตฟัดหงุดหงิดอะไรเงี้ยหรือบางทีแบบอ่ะไม่เป็นไรแล้วเอ้า ก็มีก็คือเหมือนแบบช็อตไปช็อตมาอะไรเงี้ยใช่ค่ะอารมณ์สวิงนะคะห้าคือทานเยอะขึ้น
อ๋อ
บางคนแบบเอ้ยปกติฉันก็ไม่กินจุกจิกนะเดี๋ยววันนี้เอาและไอ้หนุนมาไอ้หนีมา
มันรู้สึกเพลียรู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่พอแล้วรู้สึกต้องเติมได้แหละใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ต้องใช่ค่ะมันก็จะรู้สึกว่ากินได้แหละไม่เป็นไรแต่อีก
เอออันนี้คือที่เขาบอกว่านอนไม่พอเราจะอ้วน
ใช่
มันเป็นการนำไปสู่การกินที่
ฮอร์โมน ใช่ค่ะ
ผิดปกติเนาะ
เพราะว่าพอร่างกายเราเพลียร่างกายเราจะหาสิ่งทดแทน
นั่นไง
นะพอร่างกายหาสิ่งทดแทนสิ่งทดแทนที่ง่ายที่สุดคือ eating
อ่า
นับแนบนับแนบนู่นนี่เนี่ยนั่น
เป็นโดปามีนแบบความสุขชั่ว่คราวแบบเติมเข้าไปตุ้มๆเลย
ใช ใช่พอเติมเข้าไปตุ้มๆกับไอ้นี่ก็ตุ้มไอ้นี่ก็ตุ้มไอ้นี่ก็ตุ้มแขนขามาและอะไรอย่างเงี้ยโดยที่มันเป็นการสะสมเล็กๆๆๆๆแต่พอไอ้เล็กๆนี่แหละวันที่มันออกผลยิ่งใหญ่ก็ยิ่งใหญ่เลย
เออเออ อืม
น้ำหนักขึ้นปึ้งปึ้งปึ้งอะไรอ่ะใช่
อือหือ
อ่ะเนี่ยห้าอย่างที่แบบสังเกตง่ายๆนะคะลองไปดูว่าใน5 checklist เนี้ยมีหรือเปล่า
นึกออกเพิ่มอย่างหนึ่ง
ค่ะ
สนูสนาฬิกา เคยไหมเคยแน่นอนต้องถามว่าเคยบ่อยแค่ไหนมันรู้สึกว่า
ไม่จริงจริงๆอ่ะคนเรา
มันหลอกตัวเองว่าฟินปะใช่ไหม
จริงๆคนเราอ่ะมองว่าทุกอย่างมันเป็นเกมเลื่อนได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับนิสัยด้วยนะคะบางคนคือเป๊ะก็คือเป๊ะเขาก็จะมีวินัยในการของเขาถูกไหมคะแต่คนเราอ่ะพอรู้สึกว่าชีวิตนี้เรา
อืม อืม
flexible ได้จะกดขอ
เออ
snooze หนึ่ง snooze สอง
บางวันเคย snooze เป็น10ครั้งจนครบ1 ชั่วโมงอ่ะ
จริงเหรอ
เออเหมือนไปเรื่อยๆแล้วโจ้รู้สึกว่ามันเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยพอ
อื
เออเหมือนอ่ะได้6
ม
นาทีแล้วก็แบบโอ้ยมันฟินมันอร่อยจังเลยอ่ะกดอีก
อ่า
แล้วก็โอ้ยมันดีอ่ะมันเอาอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าล่าสุดก็ไปฟัง คุณเมลโรบินส์เป็น
ค่ะ
คนที่โจ้ชอบฟังนะเขาก็บอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นไอ้โง่ที่สุดเลยที่พฤติกรรมที่เราทำกันเนี่ยก็คือการ
เออ ค่ะ
snooze
อืม
เพราะว่า cycle การนอนครั้งหนึ่งเนาะเหมือนคืนหนึ่งเราจะนอนหลายรอบใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แบบลึกไปเนี่ยขึ้นมาใช่ไหมฮะเราจะนอนประมาณ4-5รอบ
อ่า ค่ะ
เริ่มหลับก่อนเสร็จปุ๊บหลับตื้น
อืม หลับตื้นแล้วก็หลับลึก
หลับลึกแล้วเราจะย้อนขึ้นมาก็คือเป็น REM REM นี่คือช่
ใช่
วงฝัน
อืม
REM เสร็จเราจะกลับขึ้นมาเอาใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไอ้75-90นาทีเนี่ยคือหนึ่งรอบแต่ทุกการ
อืม
snooze อะมันคือกี่นาที หกเจ็ดแปด
ค่ะเออก็คือ
10 นาที
ยังไม่ทันได้หลับอะไรเลยอืม
คือเหมือนพอเราตื่นขึ้นมาปึ้งใช่ไหมครับนาฬิกาปลุกแล้วเราก็กดแล้วเหมือนบางทีเราก็หลับลึกลงไปอีกที
ค่ะ อืม
พอเราหลับลงไปอีกทีเรากำลังดิ่งอยู่ในใต้ท้องทะเลอะ
อ่า
แล้วมันดังตูมขึ้นมาอีกรอบเราเหมือนโดนฉุดขึ้นมาแบบเหนือมหาสมุทรอะ
สนุกอ่า อืม เออ
แล้วเราก็ทำกับตัวเองอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วทีนี้ทุกการ snooze แล้วการกลับมาอีกหนึ่งครั้งอะครับเขาบอกว่า
อืม
ความรู้สึกแบบความรู้สึกแย่ๆความเหนื่อยความเหมือนจะตายอะนะความรู้สึกเพลีย
อืม อืม
มันจะใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมง
อ่า
ในการที่เราจะ recover จากมันทีนี้ถ้า snooze ไปเรื่อยๆล่าสุดเจ้า snooze แบบ5 6 7ครั้งอะ พอตื่นมาแล้วอะสมมติ8 โมงใช่ไหมครับ
ค่ะ
นั่งงงอยู่จนเที่ยงอะ
อ่าอึนมันเขาเรียกว่าภาวะอึน
อึน
เอออึน
อึนนิ่ง กำลัง I am อึนนิ่ง
เออ
จนเที่ยงจริงๆแต่วันนั้นเหมือนไม่ได้มีอะไรต้องทำหรอกแต่ก็เลยรู้สึกเลยว่าอ๋อเออสิ่งที่ฟังวันนั้นอ่ะมันเข้ามาในหัวเลยว่าการ
ค่ะ ค่ะ
snooze แล้วเหมือนเราไปตัดวงจรของเนี้ยมันทำให้สมองเราเนี่ย
อืม ช็อตอะมันเหมือนไปช็อตเขาอะตึ๊ก
แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีเซลล์เป็นล้านล้านเซลล์ในเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะเพราะว่าเราแค่รู้สึกว่าเราอึน
ตึ๊กอย่างเงี้ย อืม ใช่ อืม
แต่ภายใต้ความอึนอ่ะมันกำลังเกิดอะไรขึ้นในหัวเราโอ้โหอันนี้คือเลยรู้สึกว่ามันแย่มากเลยอ่ะเออเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือปลุกแล้ว
นะ อืม ค่ะ
ลุกเลยลุกมาเลย
อืม
แล้วก็ยังไปถึงเรื่องแบบอย่าจับมือถือหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็
อ่าใช่ มันมีเทคนิคหนึ่งคือของ นักพัฒนาตัวเองท่านหนึ่งนะคะเขาจะมีทฤษฎีอยู่สองทฤษฎีทฤษฎี5วิกับทฤษฎี5นาทีใช่ไหมคะ
เออ เออยังไงอ่ะ
ทฤษฎี5วิเนี่ยคือร่างกายของคนเราอะเหมือนจรวด จรวดที่ปล่อยสู่อวกาศใช่ไหมคะมันจะนับห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วถ้าปึ้งขึ้นมาเลยเนี่ยเหมือนแบบจรวดมันติดแล้วอะมันก็จะสามารถตื่นได้
ครับ อืม อ่า
ใช่ซึ่งมอนมาใช้เทคนิคนี้อยู่เหมือนกันสำหรับ
ให้นับเหรอ
ใช่ให้นับเลยแบบอ่ะโอเคถ้าแบบ snooze ปุ๊บห้าสี่สามสองปุ๊บเด้งไปทำอะไรเลยอ่ะมันก็เหมือนแบบเราปล่อยจรวดของตัวเองมาแล้วอะจรวดมันก็จะทำงานของตัวเองต่อได้
อ๋อ อ่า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  อ่าฮะ คือยูก็จะไม่อยากลงไปห่มผ้าอีกรอบเพราะว่ายูลุกมาแล้วจริงๆอ๋อ
ใช่ ใช่แต่ถ้าแบบ ถ้าแบบยังแบบแช่อยู่อ่ะมันก็จะเกิด cycle เด
มันจะเกิน มันิจะเกินหนึ่งแล้วเอาใหม่ไปแน่นอน่
มๆใช แล้วก็อ่ะโอเคงั้น5
อืม
4 3 2 1เหมือนกำลังปล่อยตัวเองอ่ะแล้วก็ปุ๊บเด้งขึ้นมาเลยมันก็จะโอเคขึ้นหรือว่า
อือหือ อุ๊ยอันนี้น่าจะใช้กับทุกความขี้เกียจในชีวิตประจำวันได้เนาะ
ได้เลยได้เลยสามารถใช้ได้ค่ะหรือว่าใครที่แบบอุ้ยไม่มีเวลาออกกำลังกายนู่นนั่นเอาเลย
เออ
5 4 3 2 อ่ะกระโดดตบ10ทีอ่ะโอเคฉันได้ออกกำลังกายแล้วจบอะไรอย่างเงี้ย
ไป เออ จะไปยิมดีไหมจะไปยิมดีไหมฮะ
5 4 3 2ไปเลย
<laughs> ไปเลย
ถูกต้องคือแบบอย่าคิดเยอะเพราะว่าถ้าคิดเยอะปุ๊บร่างกายจะแบบหาเหตุผลในการมาแบบไม่ต้องไปรักเรื่องนี้นะ
เออ อ่าอ่า
แบบ ใช่
ดูดีมากเลยอันนี้
เลิกลำไยด้วย5วิค่ะ5 4 3 2 1ไปเลยจบ
เออ
อันนี้คือแบบลองเทคนิคดี
ทีนี้คนที่นอนไม่พอนอนดึกนอนไม่เต็มอิ่มนอนไม่อะไรเงี้ยแล้วอยากปรับพฤติกรรมลองเอาไอ้5
ๆอืม
นาทีนี้มาใช้ได้ไหม
ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะคนเราเวลาที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมใดๆอะค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการนอนแหละดอกจันไปที่การนอนแล้วกันนะคะ
ครับ
จริงๆอะถ้าเวลานอนเร็วขึ้นอะส่วนใหญ่พี่โจจะใช้แบบกี่นาทีคะก่อนปกติสมมติอะนอนเที่ยงคืนอยากนอนเร็วขึ้นอะก็จะตั้งเป็น4
อืม
ทุ่ม 5 ทุ่ม
ใช่
ถูกไหมคะจะเป็นชั่วโมง
เออบวกไปเป็นชั่วโมงเลย
ถูกแต่ความจริงแล้วอะร่างกายมันปรับไม่ได้ขนาดนั้นร่างกายจะปรับได้แค่ประมาณ5นาทีดังนั้นคือเร็วขึ้นแค่เป็น5 ทุ่ม 50 5 ทุ่ม 55 ประมาณเนี้ย
เออเออเออ
หรือว่าถ้าจะตื่นให้เป็นเวลาอ่ะนอนยังไม่เป็นเวลานะแต่ตื่นให้เป็นเวลาเนี่ยมันอาจจะทำได้เมื่อก่อนคือตั้งปลุก8 โมงอาจจะเป็น7 โมง 55
อืม
ร่างกายมันจะแบบหาความต่างไม่ค่อยได้
อืม
แต่เขาจะค่อยๆปรับให้เร็วขึ้น
อืมอ
แต่ความต่างอ่ะมันยังไม่เยอะไงคะใน5นาทีแต่ถ้าต่างเป็นชั่วโมงเนี่ยออกไม่ได้ค่ะร่างกายมันจำได้
อ
พฤติกืรรมร่างกายมันยังไม่เปลี่ยนเราแค่ค่อยๆแบบไปกระเทาะเขาแบบออกมานะนิดนึงนิดนึงกระเทาะทีละนิดทีละนิดแล้วเดี๋ยวเขาจะปรับของเขาได้
ม แล้วเหมือนพอเราเล่นใหญ่แล้วตั้งเป้าหมายใหญ่ไปเราก็ไม่อยากทำอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่พอ5นาทีอ๋อ5นาทีเองอ่า
มันก็ไม่กระทบอะไรมากหรอก
ใช
ก็เลย่จะทำได้อยู่มีอะไรอีกไหมครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะสามารถนอนแบบมีคุณภาพได้ดีขึ้น
ถูกต้อง นอกจากทุกคนรู้อยู่แล้วว่าหนึ่งคือปิดไฟเพราะว่าแสงสว่างมีผลกระทบต่อการแบบรับรู้รับเห็นของเราอยู่แล้วนะคะการวางโทรศัพท์แต่การวางโทรศัพท์คือสำคัญจริงๆนะหรือว่าบางคนคือวางโทรศัพท์ไปแล้วก็จริงใส่หูฟัง
ครับ อืม
ซึ่งเนื้อหาในการที่เราฟังอ่ะมันก็ส่งผลกระทบต่อเซลล์ประสาทของเราเหมือนกันนะคะ
ก็คืออย่าฟังเรื่องผีอย่าฟังเรื่อง
อะไรที่มันตื่นเต้นแล้วมันแบบทำให้แบบหัวใจเราเต้นเร็วอ่ะอันนั้นน่ะไม่ไหวนะเพราะว่าอย่างงี้ก็ไม่ได้นอนและอีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นเหมือนเป็นฟังปุ๊บแล้วเรา
เออเออเออ
imagine ขึ้นมาใช่ไหมคะสมองตื่น
อ่า
แทนที่สมองจะได้พักผ่อนสมองดันตื่นอะไรเงี้ยก็ฟังอะไรที่ผ่อนคลายลองไปทำ sleep test กับ hyperbaric
อือหือ ไฮเปอร์บาริก
ใช่
คือยังไงครับ
hyperbaric คือเป็นเครื่องที่เราสามารถแบบ นอนหลับได้แบบเต็มอิ่มมากๆแต่เราจะทำช่วงกลางวันนะคะเพราะว่าก็เป็นส่วนหนึ่งในการฮิลร่างกายมากกว่า
อ่าฮะ อืม
ก็คือเป็นการเอาออกซิเจนบริสุทธิ์ออกซิเจนบริสุทธิ์จริงๆนะคะเข้าไปในร่างกายของเราแล้วมันจะทำให้แบบที่แรกอะตอนที่พรฟ้าเข้าไปในห้อง
อืม
hyperbaric จะเป็นแบบแคปซูลออกซิเจนที่ทำให้เราแบบสูดอากาศได้เต็มที่แล้วก็ได้นอนหลับได้เต็มที่เลยสำหรับพรฟ้าเรียกว่าแคปซูลกาลเวลา
ครับ อืม หรอ
ใช่มันคือการทำให้แบบร่างกายเรา pause
อ่าฮะ
ลงให้แบบหยุดทุกอย่างที่แบบโลกมันกำลังจะหมุนไปแล้วเราหยุดแล้วแบบร่างกายเหมือนได้ฮิลใหม่แบบนั้นเลยขอเรียกว่าแบบเป็นแบบแคปซูลกาลเวลาจริงๆอะแล้วมันทำให้ร่างกายเราได้
เออ อ่าฮะ อ่า
refresh แล้วพอออกมาคือแบบสดชื่นมากเหมือนเรานอนเต็มอิ่มแบบ
ครับ แล้วมันใช้เวลานานเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ45นาทีถึง1 ชั่วโมงค่ะแค่นั้นซึ่งแบบมันเท่ากับช่วงแบบ
อ๋อ
snap ของเราอะประมาณนั้นใช่
อ่าโอเค เข้าไปนอนเสร็จปุ๊บอัดออกซิเจนเข้าไปเต็มๆแล้วเราก็หลับเคลิ้มๆไปอย่างนี้เลยเหรอแล้วหลับเลยไหม
อืม ใช่ ใช่ค่ะหลับหลับเลยที่แรกอะไม่หลับหรอกอะไรเงี้ยแต่พอหายใจเข้าแล้วแหละ
หรอ เออ
ออกซิเจนบริสุทธิ์มันสดชื่นจริงๆค่ะร่างกายมันได้รับเต็มที่พอได้รับเต็มที่ปุ๊บคืนนั้นที่กลับไปนอนที่แรกเราคิดอุ้ยนอนตอนเย็นแล้วตอนมันจะหลับไหมหลับ
อ๋อ เอออ๋อ
เพราะว่าร่างกายเรามันได้รับออกซิเจนเต็มที่ค่ะออกซิเจนที่บริสุทธิ์มันได้เต็มที่ปอดร่างกายเซลล์ในร่างกายมันทำงานได้เต็มที่ขึ้นมันก็เลยแบบอ๋อหลับสบายขึ้นพรฟ้าอยากจะบอกว่าการนอนมีผลต่อสุขภาพของเราในทุกมิติเลยนะในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายภาพของเราจะเห็นได้เลยผิวโทรมแต่งหน้าไม่ติดตาโหลไม่สวยอย่างที่สองสภาพจิตใจมันทำให้ฮอร์โมนของเราอะอารมณ์สวิงและอย่างที่สามสมองสำคัญมากๆเราจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยถ้าวันนั้นเรานอนน้อยจะเกิดสภาวะแบบอึนนิ่งทันทีนะคะดังนั้นก็ถ้าอยากดูแลตัวเองในหนึ่งมิติที่สำคัญมากๆอะอยากให้โฟกัสเรื่องการนอน
ฟังแล้วก็อยากไปนอนให้มีคุณภาพเลยครับวันนี้ขอบคุณพรฟ้ามากนะครับ
จ้า
การนอนทำให้สุขภาพดีและสวยขึ้นได้จริงขอบคุณนะครับ
จริงค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เอสเซตาคลินิกที่ช่วยฟื้นฟูให้ดียิ่งขึ้นด้วยแพทย์เฉพาะทางให้คุณดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วยสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอก เอสเซตาคลินิก